และตอนนี้เราก็อยู่ที่นครศรีธรรมราชกันละจ้า ไฮไฮ ไปต่อไปก็คือเราไปมูกันนะคะ มือเต้เด้อ รถกันแล้วค่ะ
ไปนี่วัดยางใหญ่อะค่ะ
ไฮไฮข้างหลัง <laughs> กำลังเดินทางไปวัดยางใหญ่กันก่อนเนาะแล้วก็ไปต่อที่วัดเจดีย์ค่ะ
เออสวยสีขาวมันก็ดูดีอย่างเงี้ยค่ะเอาไม่บอกจริงๆก็เดินอย่างนี้ก็ได้
ถึงวัดแรกกันแล้วนะคะ นั่นคือวัดหลวงอ่ะหลวงพ่อวัดยางใหญ่ตาพรานบุญนั่นเองค่ะ หมู่ที่แรกป่ะ วัดสีชมพูเลยจ้า กันแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องมา สักการะ บูชา กันนะคะ ข้างในก็จะช่วงนี้คนก็ไม่ได้เยอะมาก เรื่อยๆ รอบนี้เราก็จะประมาณนี้ก่อน มาไหว้สักการะขอพรกันก่อน และเดี๋ยวรอบหน้า ต้องยิ่งใหญ่กว่านี้ค่ะ มีชุดทหารด้วย แล้วก็มีประทัดอีก หนึ่งแสนนัดนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นกล่องหนึ่งก่อน เดี๋ยวเขาเอามาให้อีก ตอนนี้เราก็มาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะคะพระปู่ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุชนค่ะที่นครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะเป็น องค์ที่น่าเกรงขามมากเลย แล้วก็ได้เสี่ยงเซียมซีไปก็ได้ใบที่ดีมากเลย ขอบคุณพ่อปู่นะคะ โอ้ หัวโขก โอ้ย
All I'm saying.
พักกันแล้วนะคะ วันนี้ทีมซีนิต้าเราก็พามาพักที่ เยอ ตะกะ <laughs> ใช่ไหมคะ อ่านถูกไหม ขนมจ้า
นะคะจะแจ้งอ่าจะแจ้งรายละเอียดไปให้แล้วค่ะ
งง
ภายในห้องพักนะคะฟรีมินิบาร์ทุกอย่างที่มีในห้องพักใช้ฟรีทานฟรีได้หมดเลยเราไม่คิดเงินเพิ่มนะคะ
ห้องมันเหมือนกันใช่ปะ ห้องมันเหมือนกันแล้วทำไม
จ้าเด็กๆนำเข้าห้องไปจ้า นี่ท้องฟ้าสวยมาก ดูสิ ฟ้าเปิดเวอร์ ไปห้องเรากัน ถึงในห้องแล้วค่ะ ว้าว ห้องเราก็คือจะมองออกไปเป็น พูลวิลล่า
Like them, they suss me out and then they ghost. I find a rainbow in the shady, the shadiest of places, a better one I saw. I said, oh, I love somebody. Oh, can you even
ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำจ้า นี่เลย จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องอาบน้ำ โอ้ <laughs> อ๋อ อันนี้ห้องส้วมค่ะ
อะไร โอเค ใส่ชุดอะไรเล่นน้ำอ่ะ
นี่จะเป็นห้องอาบน้ำจ้า
ใส่ชุดหนูอ่ะ ชุดอะไร
สวยงาม
ไม่ถ้าลงน้ำอ่ะ เออ